สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะ ถ้าแม่เจอกับหนูในเวลานี้จะเป็นช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้านะแม่นะ ง่ายๆเลยแม่ ถ้าแม่เจอกับหนูคุณแม่ดู อี พี ก่อนเลยนะคะ แม่จ๋าวันนี้เรามาในรูปแบบของ อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วค่ะแม่จ๋า อี พี เนี่ยคืออ่าถ้าจะเรียกง่ายๆ คือรหัสสินค้า รหัสสินค้าแบบรวมๆองค์รวมเลยก็คือเนี่ยแม่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของเขาจะคือ อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าแม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าเนี่ยแม่อยากได้สินค้าที่น้องแก้วรีวิว หนูชื่อน้องแก้วเนาะแม่เนาะ อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด แบบนี้น้องอาน้องแอดมินจะรู้เลยค่ะ ว่าสินค้าที่แม่จะรับ สินค้าที่แม่จะให้อยากเอาไปใส่อยากให้ส่งให้หน้าบ้านเนี่ยคือรุ่นไหนสินค้าจะไม่ซ้ำกับแบบอื่นแน่นอนค่ะแม่ แล้วก็วันนี้มาในรูปแบบของงานผ้าไหมญี่ปุ่นค่ะแม่จ๋าอก ห้าสิบ นิ้วนะ ส่วนความยาวค่ะแม่นะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ลูกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะแม่จ๋า ลูกใส่แล้วอยู่ที่ประมาณสะโพกแล้วก็คุมสะโพกด้วยนะ ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะแม่ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะคะ แม่จ๋าว่า อี พี นี้ลูกจะมีสีอะไรมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่บ้างค่ะ สีแรกเลยค่ะ คุณแม่จ๋าสีครีม สีครีมเป็นสีที่น่าใส่มากเลยนะแม่นะ ช่วงแขนจะเป็นงานแขนข้อศอก เนื้อผ้าจะเป็นงานผ้าไหมญี่ปุ่น มีความละเอียดเนียนนิ่มรีดง่ายซักสะบัดตากใส่ก็ยังได้เลยค่ะคุณแม่จ๋านะคะ แล้วด้วยลวดลายค่ะ จะเป็นงานทอลายทั้งหมด สามารถรีดทับได้นะคะ สีแรกเลยคือสีครีมนะแม่นะ ถ้าสนใจรับสีครีมค่ะแม่ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะว่าครีมค่ะ ต่อด้วยเลยค่ะแม่นะคะ สีที่สองสีฟ้าแม่สีฟ้าเป็นสีที่น่ารัก แล้วก็สดใสมากๆค่ะ รับสีฟ้าพิมพ์สีฟ้าได้เลยนะคะ แม่จ๋าใส่ออกงานใส่ทำงานใส่เป็นแม่งานได้ทุกโอกาสเวลาค่ะแม่นะคะ ตัวนี้สีฟ้าค่ะตามด้วยเลยจ้ะคุณแม่จ๋าก็ตัวที่ลูกใส่เลยนะ สีแดงแม่ลูกขออนุญาตเรียกว่าแดงนะ แต่โทนแดงโทนนี้มันจะออกเป็นส้ม แดงนิดนึง ส้มนิดนึงนะคะ ออกมาเป็นสีที่ลงตัวค่ะคุณแม่จ๋าสำหรับสีแดงนะ แม่แม่ท่านไหนที่สนใจรับนะคะ สีแดงตัวนี้แจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะว่าแดงค่ะแม่ ตามด้วยค่ะคุณแม่สีกรม แม่สีกรมอ่ะเอาแบบถ้าส่วนตัวเลยนะ เป็นสีที่ลูกชอบมากนะคะแม่จ๋าเพราะว่าสีกรมตัวนี้เป็นสีที่ใส่ได้ทุกโอกาสเวลาค่ะ เป็นสีที่ใส่แมทคู่กับงานกางเกงตัวไหนก็สวยนะคะแม่เห็นไหมกลมอ่ะแล้วก็สีพื้นอาจจะออกแบบมองเป็นแบบสีเข้ม แต่ด้วยลวดลายของผ้าค่ะคุณแม่จ๋านะคะ มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คือสีกรมนะแม่นะ ไปต่อกันเลยจากคุณแม่จ๋านะคะ อีกหนึ่งสีคือสีดำ สีดำเป็นสีที่เบสิกสีที่คลาสสิก สีที่ขายดี สีที่ใส่ไปไหนใส่ได้หมดค่ะแม่นะคะ สีดำค่ะ แม่แม่ท่านไหนที่สนใจรับนะคะ แม่ขา อี พี หนึ่ หนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้หนูจะมีมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมดห้าสีด้วยกันค่ะแม่ใส่สบายจริงๆนะแม่นะสำหรับงานผ้ารุ่นนี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะแม่นะเบอร์โทรศัพท์ก็ตรงนี้แล้ว Line แอดสะดวกทัก ไลน์ ทัก Line แอดได้เลยค่ะจะมีน้องแอดมินนะคะคอยรับออเดอร์กับแม่แม่ถ้าแม่โทรมาแอดมินไม่ได้รับสายบางทีน้องแอดมินติดเข้าไลฟ์สดบ้างติดงานบ้างแบบนี้นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวน้องแอดมินโทรกลับหาแม่แน่นอนค่ะแล้วก็ Line แอดนะคะขอเวลาให้แม่แม่นิดนึงนะคะแม่จ๋ารอน้องแอดมินตอบนะนะคะแม่จ๋าอย่าพึ่งแบบว่าอุ้ยทำไมตอบช้าจังแม่หายไปเลยแบบนี้นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวแอดมินมาตอบในทุกๆข้อความของแม่ๆนะคะที่ทักกันเข้ามาค่ะสำหรับ อี พี นี้หนึ่งศูนย์เจ็ดฝากติดตามด้วยค่ะแม่จ๋าเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่ามีอะไรเสิร์ฟให้กับคุณแม่ อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ดงานผ้าไหมญี่ปุ่นรอบอกห้าสิบนิ้วราคาสองร้อยสิบเก้าบาทนะแม่นะน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะขอกลับลาไปก่อนค่ะแม่สวัสดีค่ะ